สวัสดีค่ะแม่หนึ่งช่องpoommanee baandin บ้านดินพัฒนาการในเมืองไทย แบบบ้านดินสองชั้น บ้านดินตากอากาศ บ้านดินเนี่ยค่ะ เป็นบ้านอันเก่าแก่ยาวนานนะคะ บ้านดินออริจินอลดั้งเดิมนะคะ แต่บ้านดินนี้เป็นบ้านดินสมัยใหม่นะคะ ใช้เทคนิคและวิธีการจัดการผสมผสานวัสดุใหม่ เข้าไปเพื่อทำให้ง่ายขึ้นดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูรูปภาพไปด้วยคุยกันไปด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นผลงานของมิสเตอร์เคอร์แมนนะคะ ดินนะคะ ถูกนำมาสร้างบ้าน ตามตำนานนะคะ เป็นร้อยปีเป็นพันปีมาแล้วเนาะ เอออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ก็ยังคงมีอยู่ทุกทวีปทั่วโลกนะคะ หลายประเทศค่ะ ฝรั่งเศส จีน อังกฤษ อิหร่านค่ะ แอฟริกา อเมริกาเหนือ โอ้ ชาวอินเดียแดงนะคะ ชนเผ่านะคะเนาะ อาศัยอยู่มาเป็นในตำนานก็เก้าร้อยกว่าปีอะไรประมาณนี้ค่ะ กระแสบ้านดินที่คนรู้จักก็คือบ้านดินเนี่ยถูกสร้างเองได้อ่า มีกลุ่มที่เผยแพร่ช่วยเหลือแรกๆเลยค่ะ ช่วยเป็นอาสาสมัครให้ค่ะ ก็ตอนแรกก็จะมีค่ะ ยังไงอาสมวงสนิทค่ะ ผู้นำของเรา ผู้นำบ้านดินก็ไอดอลของเราก็คือ อาจารย์จนจันไดอะไรแบบนี้ เนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มที่พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือค่ะ แต่ค่ะ ปัจจุบันค่ะบ้านดินน่ะเป็นบ้านทางเลือก เป็นบ้านที่มีคนสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ อ๋อ ไม่ใช่คนที่ไม่มีกระตังอย่างเดียวนะคะ คนรวยก็สนใจค่ะ ก็เลยมีกลุ่มที่รับสร้างเกิดขึ้นค่ะ รับสร้างบ้านดินค่ะ คนคนที่พร้อมที่จะมาทำธุรกิจแบบมืออาชีพอะค่ะ มีทั่วประเทศนะคะ เขาต้องเข้าใจฮะ คนที่มารับจ้างทำต้องเข้าใจหลักการและก็ที่สำคัญนะคะ ต้องพัฒนาต่อยอดความเป็นบ้านดิน บ้านดินนะคะ เป็นบ้านที่มีชีวิตนะคะ หายใจได้โดยที่ผนังเป็นดินนะคะ ประโยชน์ของการสร้างบ้านดินนะคะ ก็ดินนะคะ หาง่ายทุกพื้นที่ บ้านดินเป็นฉนวน ใช้เป็นบ้านที่อยู่อาศัย อุณหภูมิเหมาะสม หนาวจัดร้อนจัดเนี่ยค่ะ ปรับอุณหภูมิให้สมดุล เดี๋ยวนี้ก็คือมีหลากหลายเทคนิคนะคะ ในการเลือกสร้างที่เหมาะสมนะคะ ตอนสมัยแรกๆที่เข้ามาก็จะมีอะไร Adobe แบบปั้นครอฟฮะ หรือแบบโค้งไม้ค่ะ มีไม่กี่อย่าง แต่ปัจจุบันโอ้รามเอิร์ธค่ะ ถุงดิน หินอะไรโอ้มีหลายเทคนิคค่ะ ประเด็นก็คือถ้าเราต้องการความเรียบง่ายค่ะ ไม่เน้นความปราณีตอะไรค่ะ ต้นทุนน้อยแน่นอนค่ะอ่าอันนี้สามารถสร้างเองได้ แต่ถ้าเราต้องการความสวยงามปราณีต จำเป็นต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญสูงนะคะ และระยะเวลาในการสร้างก็จะยาวนานมากขึ้น อันนี้ก็คือค่าแรงก็จะวิ่งตามมานะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การฉาบสีบ้านดินนะคะ ถ้าทำเองก็เรียบๆง่ายๆ ก็เสร็จ แต่ถ้าอยากได้งานเนียนๆเนียบๆค่ะ ก็ต้องการผิวที่ละเอียด แข็งแรง ทนทาน ต้องฉาบสีอย่างประณีตหลายๆครั้งนะคะ ขั้นตอนนี้ทำให้ต้นทุนนะคะ สูงตามเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ แต่ก็เลือกได้นะคะ เป็นทางเลือกนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างบ้านดินนะคะ การสร้างบ้านดินการตัดสินใจที่จะเลือกผู้รับเหมาค่ะ ก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ บ้านดินในยุคแรกๆก็พึ่งพาตัวเองใช่ไหม แต่ปัจจุบันนะคะกระแสมันเปลี่ยนไปเพราะความต้องการอยู่ร่วมกับธรรมชาติค่ะ จึงเกิดกลุ่มผู้รับเหมาเกิดขึ้นมากมายหลากหลายนะคะ ทำให้เกิดการแข่งขันทางราคาคุณภาพ สรุปนะคะ บ้านดินสองชั้นนี้สวยนะคะ ด้วยโครงสร้างใครชอบสไตล์นี้ค่ะ บ้านดินสวยน่าอยู่ค่ะ สไตล์รีสอร์ทก็ได้ค่ะ ตากอากาศก็ได้ค่ะ แต่ที่แม่เน่งจะมาพูดก็คือ การที่จะจ้างผู้รับเหมานะคะ ควรที่ดูผลงานสอบถามปรึกษาพูดคุยรายละเอียดให้ชัดเจน ราคาก่อนที่จะตัดสินใจจ้างค่ะ เอาคนมีประสบการณ์ค่ะ คลุกคลีกับบ้านดินมาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ มีหลายคนมากค่ะ ที่สร้างบ้านดินไปแล้วเสียความรู้สึกค่ะ ต้องมาแก้ต้องมารีโนเวทปรับปรุงอย่างเงี้ยค่ะ ดูดีๆค่ะ ดูการตัดสินใจดีๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เริ่มที่จะมีกลุ่มเข้ามาแอบแฝงเข้ามาทำมาหากินเกี่ยวกับบ้านดินค่ะ ก็แม่เหน่งก็เป็นห่วงนะคะ ไม่ได้อวยใครสักคนค่ะ ก็ดูหลายๆอย่างค่ะ ผู้รับเหมาก็มีให้เลือกหลายคนนะคะ ผลงานแต่ละคนก็แนวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ เลือกไอ้ที่เราชอบเราใช่เราพอใจนะคะ อุ้ยว่าจะพูดสั้นๆนะคะ จะห้านาทีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งๆเป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ